เร็วๆ
ไอ้หมดไอ้หมด หวาน
กินหรือไม่กิน
ไม่เอาไม่กิน
โอ้ยอุตส่าห์เอาอันดีๆให้ไม่กิน กินไม่กิน
ไม่กิน
โอ้โหรอด กินไม่กิน
กิน
โอเคเอาไปเลย เปิดเปิด เปิด
ไปถามหา
หวานเจี๊ยบ
กินหรือไม่กิน
กิน
โอเคเอาไปเลยเปิด เอาไป กิน กิน กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
โอ้อด
โอ้ย
อดกินนะเผ็ดอยู่กินหรือไม่กิน
กิน
กินเอาเปิดวาซาบิไป เอาละฉีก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 
วัยรุ่นเขามีบุญวัยรุ่นเขามีบุญ
กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
โอ้ทำไมไม่กินล่ะ กินหรือไม่กิน
กิน
กินเอาไปเลย บีบเลย
ชิมดูหน่อย
เอาเลยฮะบีบเข้าปากไปเลยฮะ
โอ้ย
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
เอาแล้ว เรียบร้อย
กินหรือไม่กิน
กิน
โอ้โห ให้มันรอดได้ยังไงวะเนี่ยโอเคกินหรือไม่กิน
กิน
เอาไปเลย หนึ่งชิ้น
โอ้ยชอบเลยของชอบเลย
มันก็กินไม่เปรี้ยวเลยกินหรือไม่กิน
ไม่กิน
เฮ้ยมันรอดเว้ยกินหรือไม่กิน
ไม่กิน
เฮ้ยมันรู้เยอะ กินหรือไม่กิน
กิน
เอาไปเลย
ช้อนเลย
เค็มยันหูเอาเลย อืมกินหรือไม่กิน
ไม่กินครับ
โอ้ย กินหรือไม่กิน
กินครับ
เอาไปเลย
ไปไหนจะรีบไปไหน
เอาเลยเอา
เผ็ดก่อน
กินหรือไม่กิน เอาไป เอาเทใส่ช้อน เทเลย
ขาดตรงไหน
เอา
เจ็บนี้อีกนาน
หืมกินกินหรือไม่กิน
กินครับ
เอาไป
มะนาว
เว้ยน้อยเกิน เฮ้ยเอาอีกเอา
สามผมเธอ
อืมอร่อยกินหรือไม่กิน
กิน
เอาไปเลย ดูสีหน้าข้างหลังให้กำลังใจน่าดูเลยเอาเร็ว
ไอ้หมดไอ้หมด หวาน
ๆกินหรือไม่กิน
ไม่เอาไม่กิน
โอ้ยกินหรือไม่กิน
กิน
อุตส่าห์เอาอันดีๆให้ไม่กิน
การหายใจ
เจ็บที่อีกนาน
การหายใจเคี้ยวกลืน
กินหรือไม่กิน
ไม่ของโคตร
เออยังพอยังพอได้ก้มแก้มก้มแก้มอ้าวหยิบไปชิ้นหนึ่ง
โอ้โหสั่นดิ
กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
กินหรือไม่กิน
กิน
เอาไปเลย
โอ้โห
อ้าว
ลิ้มรสรสชาติ
อ้ำเด็ดเด็ด กินหรือไม่กิน
กิน
อ้ำเลยเร็วๆโชว์กล้องหน่อย ดึงหน้าดึงหน้า กินหรือไม่กิน กิน มึงโดนของดีตลอดเลยอ้ำอ้ำเร็ว อืมพอกินหรือไม่กิน
ไม่กิน
เฮ้ย กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
กินหรือไม่กิน
กิน
เอาไปเลย กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
กินหรือไม่กิน
กิน
โอเค
ไม่รอดตลอดไปหรอก
โอ้ เอาเลย คือหนูอะ กินไม่กิน
โอ้
มันได้มันทำไมมันมูมิจังวะ เออ
อร่อยเลยคำแรก
กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
โอ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
กินหรือไม่กิน
อันนี้ก็ไม่กิน
กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
กินหรือไม่กินเอาไปเลย
กิน
โดนแล้ว
ยังดี
เอาอ้ำไปเลย
เฮ้ย
กัด
จัดจัด
เคี้ยว มันนิ่งมากเลยกินไม่กิน โอเค
โคตรเยอะหวานเจี๊ยบ
อ้ำ
จอยผม
กินไม่กินโอเค
มาเลย
เอานี่ สีหน้าเขาโอเคเลยกินไม่กิน
ของอร่อย
เออกินไม่กิน กินไม่กิน
ช่วยช่วย
ใส่เลย
สมองขึ้นสมองเลยครับ
เค็มเผ็ดสมองอีก
เห็นภาพเพลงย้อนมาเลย เห็นภาพ
กินไม่กิน
ไม่กิน
กินไม่กิน
กิน
แกะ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 
วันนี้เป็นวันของฉัน
กินไม่กิน
ไม่กิน
กินไม่กิน
กิน
กลับมาอีกแล้ว ดูสีหน้า ช้อนมาที่ช้อนอ่ะ กินไม่กิน
กิน
กินโอเค ล้างคอล้างคออ้าว
ล้างคอแต่หน้า
นี่เลย